สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะทำครัว Channel วันนี้เราก็มีเมนูมาแนะนำอีกแล้วค่ะทุกคน นั่นก็คือขนมจีนน้ำยาป่านั่นเองค่ะ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เรามาดูวัตถุดิบและวิธีการทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบส่วนใหญ่จะเก็บจากที่สวนของเราเองนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะทุกคนให้เรานำหอมแดง กระเทียม พริก แล้วก็กระชายมาคั่วไฟอ่อนๆก่อนนะคะ ในการที่เรานำเครื่องแกงของเรามาคั่วก่อนนะคะทุกคน มันจะเพิ่มความหอมให้กับเครื่องแกงของเรานั่นเองค่ะ หลังจากที่เราคั่วทุกอย่างสุกเรียบร้อยนะคะทุกคนให้เรานำมาโขลกรวมกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนให้เราตั้งน้ำร้อนรอเลยนะคะ ให้เดือดแล้วเราค่อยเอาเครื่องแกงที่เราโขลกเมื่อกี้ใส่ลงไปค่ะ พอเดือดอีกครั้งเราก็เริ่มปรุงเลยค่ะทุกคน ตามด้วยเกลือ ชูรส น้ำตาลทราย น้ำปลาร้าต้มสุก รอเดือดและตามด้วยใบมะกรูด ต้นหอม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน น่าทานไหมเอ่ย เมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยลองทำตามกันดูนะคะ พวกเราทำครัว Channel ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ